โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ shit นะฮะตึงอ้าว ปรับเสียงเพลงในนี้ไม่ได้ด้วย โอเค ช่างมันนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเกมUnturned นะฮะ โอเค เพิ่งกลับมาจากสอบด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันหน่อยนะฮะ ตอนนี้เป็นตัวที่บอกว่าเป็นตัวที่ จะค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้ เรามาเล่นเก็บ skill กันสักหน่อยดีกว่าใน map Canada โอเค ไปดีกว่าผม เราต้องหา look around นะฮะ look มองรอบๆว่ามีบ้านอะไรที่นี่น่าจะเป็นบ้านอันนี้แหละ ที่เราจะไปนี่กัน โอเค stamina 0นะครับผม โอเค ตอนนี้หิวน้ำ98 หิวข้าว98 เช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบๆเดินไปฮะ ดูตรงนู้นมีซอมบี้ ตรงนี้ก็มีซอมบี้ ไปแล้วฮะ เราจะบวกดีไหม แล้ว วัดอุ๊ยต่อยต่อย นี่แน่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 นี่ยาเหยโอ้โห รู้สึกได้ skill มาเยอะนะเนี่ย โอเค15เหรอ overkill แล้วกัน โอ้ shit ไม่ได้วะ1 1 1 1 1อะไร random boost โอ้อะไรสาระไม่เอา ไปดีกว่าครับ นี่อะไร frame rate ไม่ได้ตกนะฮะตอนนี้ยังปกติ อุ้ยปืน ขอบคุณครับ โอเครู้สึกว่าของหาง่ายขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเอาสิ ยิงได้ยังอ่ะ เอื้อ ไปแล้ว ทำอะไรอ้อโอเคอุ้ยหายเลยอ่ะโอ้โหยิงหายเลยมันโหดเกินหาของก่อนโอเคไม่มีครับ จังหวะนี้วิ่งไป let's go อุ้ยกระโดดนี้จะเสร็จ stamina ด้วยนะฮะเราต้องค่อนข้างระวังนิดนึง ของยังไม่ค่อยเยอะนะฮะผมโอเคมีประมาณนี้พอ โอเคหาของในนี้ มีน้ำโอเคมีน้ำเอาน้ำมา CPU อะไรเนี่ยเฮ้ย magazine ขอบคุณครับ โอเค แล้ว ยิงทางไกลครับ อ้าหัวลั่นไป ไอโอ้ยกระสุนหมด reload ได้ไหม รู้สึกว่าจะ reload ไม่ได้ฮะเราต้องมาจะมวยฮะเฮ้ยเราต้องมวย โอเค มา เวทเอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มา อุ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเอาชีวิตรอดนี่คือโหดนะฮะพี่เล่นพอได้ชีวิตรอดนี่เล่นมาเยอะ โอเคโอ้เต็มแล้ว up skill กันเลยกว่า2 3 4 5เอารัวๆเลยโอเค0ละ มีของ drop ปะ อุ้ยมีข้าวขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูที่ craft ดิโอ้มี magazine อยู่7เดี๋ยว แล้วทำไมเจ้าปืนอันนี้ทำไมมันไม่เนี่ยอ๋อ reload ได้แต่ไม่ได้กด นะฮะโอเค ดูซิตอนนี้ magazine เรามาที่ craft ครับผม มาที่คำว่าเกียร์ เฮ้ยไม่ใช่เกียร์ดิ ammo นี่ craft ไปโอเคโอ้ craft ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด ผมก็พี่เคยเล่นให้ดูไปแล้วใช่ไหม ตอนแรกๆนู้นเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้เซมีของหรือเปล่าไม่มีว่ะตรงนี้ เฮ้ยอุ้ยมีน้ำขอบคุณครับเก็บไว้ นี่อะไรนี่เก็บไม่ได้โอเคนี่ทางเข้า โอเค รู้สึกมันยังภาพยัง lag ๆนะแต่ frame rate อยู่ที่60นะผมแต่ภาพ lag มาก ไม่มาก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 ยัง lag ๆนิดนึงโอเค โอเค dude ร้านพิซซ่ามีอะไรเปล่า มีน้ำกับอะไรไม่รู้น้ำแล้วก็ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อน้ำเหมือนกันน้ำเป็นน้ำส้มอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองมอบสิ อันนี้เป็นอะไรฮะ เราได้อะไรมา inventory คืออะไร เป็นรู้สึกจะเป็นขนมนะ ไปลุก ลุกโอเคเดี๋ยวมาดูเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีอ๋อกระสุนนี่เราเยอะนี่มา พอได้ฮะพอได้เดี๋ยวน้ำไว้ไปตรงข้างล่างดีกว่าพี่ว่ามัน ไอ้นี่นะ มันแลเยอะนะอาหารเนี่ยเอ้ยนี่อะไรอ่ะ มันเป็นอ๋อน้ำส้มน้ำองุ่นนะ โอเค ก็เอานี้มาใส่นี่เดี๋ยวนี้ ชึบ เก็บจึ๊บโอเค หลังนี้ไม่มีไปหลังโน้น กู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 วันนี้เราจะมา up skill นะฮะ แล้วอุ๊ยตกใจอะไรอ๋อปืน โอเคเดี๋ยวดูปืนนี้สิ โอเคขอ magazine แล้วก็ drop ไป เออไม่เอาใช้อันแรกว่ะโทษที โทษทีพี่ใช้อันแรก นี่อะไรเนี่ย ก็ what อ๋อเป็นไอ้นี่เหมือนกันกระสุนปืน อะไรกินเนื้อที่เยอะเนาะ โอเค เฮ้ยอย่าทิ้งแม็ก เอาแม็กไว้ใช้ กระสุน ammo ปึ๊บโอเคเรียบร้อยอาหารมา ตอนนี้เราหิวข้าวนิดเดียวอ่ะ กินซะหน่อยกินซะหน่อย กด X4 ฮะ ชึบ งำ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  เราต้องทำสงครามครับกินให้อิ่ม กินให้หมดเลยโอเคเอ้ยปืน มา เฮ้ยดูดมา เออยิงผีชีวะครับผีชีวะ เออ อุ้ยข้างหลังเปล่าผมไม่มีฮะ เออ โอ้ย ไอ้ ยิงบินเลยโอ้ย อุ้ย ไปไหนเลยอะ โอ้โห เจ็บหน้าดูเลยเมื่อกี้ มีดอกปังรูปคำคำไม่ได้โอเคพี่เชื่อมัน อันนี้ก็รูปคำคำไม่ได้เช่นกันแล้วนี่เนี่ย นี่ตายอนาถมากเลย เฮ้ยอาหารขอบคุณครับ โอ้ทำไมตายคุดคุดคดคดนี่นะ โอเคโอ้โหมาดูตรงนี้ดิ โอ้โหมาอาบแดดกันเฮ้ยกระสุนขอบคุณครับ กระสุนนั้นโอเค โอ้โหตรงนี้ที่มันตอนเปิดเกมมา เฮ้ยปราสาททรายปราสาททราย โอ้เรือมีอะไรไหม สึกเรือจะเอ้ยไม่มีอะไรโอเคเอ้ยน้ำหิวน้ำว่ะกินน้ำก่อนน้ำต้องมีอะไรนี่นะ water นี่ button ไม่ใช่ button นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่านว่าอะไรวะ กินไหม โอเค stamina ตอนนี้เราโอ้เราไอ้นี่นี่ว่า skill เรื่อง skill ลืมอัพ เอาเป็นอันนี้ไหนว่าวิ่งเร็วมีไหมอ่ะ อันนี้ละกันพี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเคน้ำชุบ โหมีฟองอากาศด้วย เหนียวไก่ ทำเหมือนจริงฮะ แล้ว ยิงเป็นน้ำอ่ะ ยิงไม่เป็นคลื่นว่ะ เสียดายเกือบดีแล้วเหลือแค่ไม่เป็นคลื่นยิงแล้วไม่เป็นคลื่น โอเคเฮ้ยไปดูฝั่งนู้น จุดมีอะไรหรือเปล่าข้างๆร่ม ไม่มีอะไรวะโล่งเลย อ๋อในนี้มีอะไรปะ แล้วไม่มีวะโอเคไม่มีทั้งมัน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตอนนี้เราโอ้โหอยู่นี่เลยว่ะ ไปเกาะนี้ดีกว่าไหม โอเคนี่อันนี้เป็นแมปที่ทางเขาสร้างขึ้นมานะครับผม ขี้เกียจหารถว่ะเดินเอาแล้วกันจอกจอกไป อะไรฮะปืนโอเค ปืนดุด เดี๋ยวขอเอาแม็กก่อน แม็กมา โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอ้ยลืมอ๋อไอปืนอันนั้นพี่ไม่ได้เอาแม็กมันออกว่ะ โอเคอันนี้มาอันนี้ไป อันนี้มานี่ โอเค เฮ้ยข้าวไม่เอา ชึบ ครบถ้วนไป มันเปิดวิ่งเปิดแมปไม่ได้เหมือน Minecraft อะโอเคมีน้ำผลไม้อยู่ไม่เอาไม่กินอุ้ยรถโอ้โหขอบคุณครับ มีน้ำมันเปล่า ฟึบโอ้20เต็มถังอ๋อไม่เต็ม เราอยู่ไหนครับ เราอยู่นี่นะฮะเราต้อง ซูมไปซูม zoom in zoom in zoom in เราต้องไปทางโอ้โห ตรงไปฮะจะเจอ มีดิโทต้านะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้เรามาแล้วเปล่า เรามาแล้วเลยแต่เราจะไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคเราไปเส้นนี้ฮะไปเจอหมู่บ้านตรงนี้นะผมแล้วก็ไปตรงนี้ปุ๊บโอเคเราจะจุดหมายในคลิปเรามีแค่นี้ฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ดุส here we go ไปดีกว่าครับผม มันได้ชัดทางนี้เปล่าวะ ใช่ทางนี้เปล่าวะ โอเคทางนี้ก่อนแล้วก็จะมีเมืองปะ เขาเรียกว่าเมืองอะไรวะน่าเป็นทางเลี้ยวหรือเมือง ไป ไปเอ้ยเดี๋ยวขี่เราเอ้ยเราขวาเปล่าวะเอ้ยขวาหรือซ้ายวะเอ้ยซ้ายดิเราขี่ซ้าย <laughs> โอเคเราเจอเมืองตรงนี้ฮะแล้วเราก็ทำการ loot ของในนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปตรงนู้น เสียงเวลาตอนขี่รถนี่มันค่อนข้างหดหู่นิดนึง โอเค dude โอเค dude โอเค dude ปล่อย แล้ว ยิงบินเลย มีของปะ วันเดอุ้ยพ่อครัวมาทำไมอุ้ยอะไร อะไรโอ้ยเสียง นี่แน่ ยิงผีชวะแบบไม่เลงฮะ reloading โอเค ยิงขายิงขายิงยิง ยิงโอ้ยลืมไปว่ากระสุนหมดเอ้ามีที่สิ้นสุดดีที่สุดยิงไม่ได้หรอกไปไหนไปไหนไปไหน ยิงคว่ำบอกไว้เลยมีอะไรปะ ไม่มีวะครับ โอเคครับต่อ อุ้ยมีอันนี้มีปืนว่ะขอบคุณครับ ปืนนี่เราเอามาทำการแงะเอา magazine มาให้เรานะฮะโอเคแล้วก็ทำการทิ้งมันไปฮะ โอเคทิ้งมันไป โอเค โอเคครับตอนนี้เรามีปืนที่ แม็กมันจุอยู่ที่กี่นัดวะ มันจุอยู่ที่โอ้หลายนัดอยู่ อันนี้ไม่ใช้อ่ะเอาคืนมาเอาทิ้งมาไม่จำเป็น โอเค เดี๋ยวขอเก็บของให้มันดีๆก่อนเก็บมาสักอันหนึ่ง โอ้ย7 นัดไม่เอา30 นัดดินี่แหละ นี่กี่นัดฮะ นี่กี่นัด เก็บมาได้เหมือนกันนี่มาเฮ้ยปืน เย้ เอา พี่นี่พี่ การ์ดจอพี่ก็ดีนะทำไมมันรู้สึกมันเหมือนมันแหลกๆวะ ทิ้งมันไป โอเคเราจะเอา magazine แค่นี้พอฮะ loot ให้หมด โอ้เสื้อโอ้แต่เสื้อกูมีใส่แล้วผมพี่เป็นเขาเรียกว่าอะไร VIP นะฮะ ซื้อมาตอนนั้นตอนที่มันนี่ โอ้ไม่หิวว่ะตอนเนี้ยทำใจฮะอุ้ยเรามี skill up skill ก่อนเลย skill วันนี้ skill วันนี้โอเคครบ วิ่งเร็วขึ้นเปล่าวะ โอเคน่าจะไม่นี่ขึ้นนะโหกระโดดยังเสีย stamina อยู่ฮะแปลว่าเรา up ผิด โอ้นี่อะไรครับน้ำผลไม้แต่ที่เก็บมันไม่พอ เรายังไม่มีกระเป๋าอะนะฮะไม่มีกระเป๋าไม่เป็นไร โอเค โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอ้โอโอ้โอ โหนี่กระสุนเยอะมาก Reloading นี่ reloading โอ้ยโอ้โหต่อยกู ต่อยตูแต่ต่อยไม่โดนนะฮะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวรี โอเค รีกระสุนปืน โอ้มีขวานโอเคน้องบอกว่าพี่ครับขวานนี้สับแล้วตัดต้นไม้สร้างบ้านได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปสับต้นไม้กัน มีไหมซอกนี้ล็อกเกอร์ก็เปิดไม่ได้โอเคช่างมัน ตอนนี้มี skill เท่าไหร่แล้วเนี่ย up ต่อเลยดิ up ต่อเลยดิโอเค17แล้ว โอเคขวานเยี่ยม เฮ้ยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลยโอเค ทำไมมันใช้ปืนคู่ไม่ได้โอ้ย ใช้ปืนคู่ไม่ได้ฮะ ปืนนี้ก็น้ำไม่เอาน้ำแม่งมีเยอะเกินกระสุนเอ้ยแม็กเอามา เก็บไม่ได้ครับ meeting space ช่องว่างไม่มี ช่องเก็บของหมดแล้วฮะท่านผู้ชม แอคครับผมโอ้แอคไม่เอาเอ้ยเดี๋ยวอ๋อนึกว่าซอมบี้ เดี๋ยวเราลองเป็นในนี่มั่ง hunter มั่งมา ทำการเฉาะหน้าซอมบี้เอ้ย ยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยมีอะไรเก็บปะไม่มีโอเคเยี่ยม ไป เฮ้ยจุด sniper ฮะสาย sniper เบง อ๋อกระสุนหมด เกือบหล่อแล้วอีกนิดนึง ทำอะไรนั่น ยิงดิ้นเลยผมอะ ยิงดิ้นเลย ยิงดิ้นเลยโอเค หมดยัง หมดแล้วนะ โอเคโหนี่โรงเรียนเหรอโอ้โหสุดยอดไม่ใช่โรงเรียนนี่ห้องเรียนเขาเรียกห้องเรียน ไม่มีสเปซให้กูอีก ไป จุดนี้โหท่าตายมึงสุดยอดมาก เดี๋ยว เรามีขวานแล้วนี่ว่าเอาขวานมาทำการสร้างบ้านดีกว่า ทำไมมันไม่มีปืนในนั่นอ่ะปืนพวก machine gun ไม่มีแล้วเหรอ โอเคเราช่วยกัน สับ สับ สับสับสับมันสับได้จริงเหรอ พี่จะลองสัก30เอ้าได้จริงว่ะ เชดเค ไม่ธรรมดา แป๊บนึงขอ up skill ก่อน up skill เป็นนี่ random อะไร what คืออะไรฮะ fighting ไม่ได้ไม่ใช่เออไฟก็ได้ fighting ก็ได้ โอเค แม่ง skill point กูหมดเลยงานนี้ เก็บเอ้ยเก็บได้ปะเก็บไม่ได้วะพวก เฮ้ยเดิร์ดมันเก็บไม่ได้วะ อะไรที่เราควรทิ้งมั่งอันนี้กินแล้วกันขอกินงำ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  แล้วก็นี่งานหนึ่ง กด X4 ชึกกดกิน งำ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 อู้ตรงนั้นมีไม้หล่นอยู่นั้นโอเคช่างมัน โอเค dude อันนี้ไม่จำเป็นนะทิ้งไปเถอะโอ้กระสุนแม่งเยอะเกินฮะเราใช้นิดเดียวพอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้วยวิธีการ craft มีอะไรบ้าง tool ไม่ได้ฮะ เกลีย อ๋อต้องใช้นี่ด้วยฮะเลื่อยไม่มีเลื่อยโอเคเยี่ยม นี่อะไรโอ้โหแล้วก็ เดี๋ยวนะ อ๋อเราต้องมีล็อกกี่อันฮะ ล็อตเขาเรียกล็อตปะ ล็อตกี่อันนะ โอ้ยมันแรงเหมือนแหลกวะ มันไม่มีน้ำหนักบอกนะผมเนี่ยไม่มีน้ำหนักบอกเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดมาก ไปมูเฮา ตัดต้นไม้ ต้นใหญ่ด้วยงานนี้ได้เวลเยอะแน่ โอ้โหมันกดไม่เหมือนตอนไม่เป็น preview อะไม่เป็น preview นี่มันเร็วมากโอเค โคละจ้า เอาโคนให้หมดเลยเนี่ยโลกร้อนเพราะกูเนี่ยแหละ กดตีย่าเฮ้ยตีไปเร็วๆ ถ้ามันลำบากนะ ทำไมผู้สร้างไม่ทำเป็นในนี้ โอเค เอา โอ้โหลืมไป ว่าสเปซมันเป็นแบบนี้ฮะ โอ้โห นี่ทำอะไรได้ครับผม จะโอ้โหอะไรวะเนี่ย What the fuck โอเคเดี๋ยวเอาโอ้โห พี่ว่าเราควรที่จะไปเมืองก่อนนะครับน้อง เราไม่ควรมานี่เลย พี่ว่า เรามาผิดแล้วฮะ ไป ขึ้นรถก่อน มาผิด เดี๋ยวเราไปนี่ก่อนฮะไปเมืองก่อนครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูแมปซิตอนนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ตรงโอ้ โห โอเค เราน่าจะ ตรงไปเส้นไหนวะ นี่รถมีน้ำมันเท่าไหร่ไอ้22วะ ทางนี้นะ โอเค ถ้าเกิดไปทางนี้ก็น่าจะง่ายอยู่ฮะ ใช่เปล่าเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเลย น่าเป็นทางนี้ ไปนี่ เฮ้ยเดี๋ยว เราไปเกาะดีกว่าวะ ไปเกาะดีกว่าวะเลี้ยวขวาเต็มตัว ไปทางนี้ดีกว่าครับ โอ้ ทางนี้ ไปเกาะ หมูเฮาไปดีกว่า โอเคตรงนี้พี่จะไม่พากนะเพราะว่าเสียงรถมันจะดังกว่า เฮ้ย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  อ้าวอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะ ขึ้นได้ป่ะ มันขึ้นไม่ได้แล้วทำมาทำไมอ๋อทำมาทำไมทำมาทำไม ไปครับมันยังไม่จบ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน Well hello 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 โอเคบินเลย อุ้ยโอ้โหยิงนี่แน่ ตียิงบินเลยยิงอุ้ยนี่กู up skill fighter เหรอ เป็นซอมบี้ก็บินได้ บินได้โอ้ย reloading reloading reload ตีแน่ตีแน่ยิงบินเลยยิงบินเลยนี่ fighting เฮ้ยเมื่อกี้มึงใช่ไหมอยากบินเนี่ยอยากไปก็ไปโอ้ยยิงพลาดได้ไงวะ บินเลยโอ้โหสุดยอดมากฮะ นี่อะไรฮะ เมตาดีนเหรอเมตาดีน ใช่เปล่า ทำอะไรได้ครับผมอ๋อมา craft ครับผมมันเป็นคล้ายๆกับ อะไรอะ ปิโตรเลียมเหรอ ปิโปรอะไรสักอย่างนะช่างมันฮะ จืดจืดโอ้โหนี่มันสถานีดับเพลิง โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราต้อง craft ไปนี่ มีกระเป๋าให้ผมไหมอะรถดับเพลิงก็เหอะ โอ้โหรถน้ำมันมึง11กูจะไปทำอะไร เอ้ยใครอะ ใครอะ Who are you เออ บินเลย อันนี้ตำรวจครับผม Police Station โอ้โคดา Machine Gun โอ้ยนี่มัน magazine ของอะไรปืนอะไรวะ ช่างมันฮะ ไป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  ไปไหนดีมึงเฮา เรา up skill เท่าไหร่แล้วเนี่ย skill เราโอ้โห70กว่าละ โอ้โหไม่พอฮะอีกโอ้โหเยอะเลย ฮัลโหล อุ้ยดามขาไว้ขาหักไม่เอากูไม่เคยขาหัก นี่อะไรโอ้ย bandage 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 แล้วก็ bandage แล้วก็ไม่มีแล้วหมดนี่อะไร ไม่มีว่ะ เออ ไม่มีใครอยู่บน เราต้องยิงขายิงขายิงยิง reloading ก่อน fighting นี่ต้องยิงขาอ๋อเฮ้ยแม็กหมด reload ก่อน โอ้ปืนมันแรงฮะต้องขออภัยด้วยฮะโอ้โห แขนนี่ติดกับไอ้นี้เลยฮะ โอ้ยเป็นไรมึงเป็นไรฮะ โอเค reload ขามาให้หมดก่อน เฮ้ย เอื้อยิงซ้ำยิงซ้ำ เอื้อ พอ กระสุนหมดพี่น้องครับ กระสุนหมด เล่นซะแบบหมดเลย อะไรครับ magazine magazine ไม่เอาอู้นี่อะไรผมเก็บไม่ได้วะ วัดโอ้โห40 นัดขอบคุณครับ โอ้ magazine อีกแล้วอะไม่อยากเอา magazine แล้วอะ หากระเป๋าหากระเป๋าอะ ภารกิจพิชิตกระเป๋าอะ ไม่มีวะ ไม่มีวะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้หิวน้ำเปล่าตอนนี้โอ้หิววะหิวแต่ยังไม่มากช่างมัน เก็บได้เปล่าเก็บได้เปล่า เฮ้อ โอเค เฮ้ย ซอมบี้จิ๋วเหรอฮะซอมบี้จิ๋วเหรอ ยิงบินเลย โอเคครับเข้ามาในนี้ครับกระโดดครับซองนะมีไหม เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงบินเลยสงสารซอมบี้ว่ะ โอเค อ๋อไม่มีฮะตรงนี้ไม่มีอุ้ยมีอาหารไม่เอา เฮ้ย มึงทำอะไรกัน รู้สึกว่า มา ยิงดิ reload ก่อน อ้อ ไปไหนวะนี่แน่นี่แน่ reload นี่ก่อนโอเคเยี่ยม โอเคมีอะไรเปล่า กระเป๋าต้องการกระเป๋าอะ กระเป๋าอะกระเป๋าอะไม่มีกระเป๋าอะครับพวกครับ ไม่มีกระเป๋าอะอะไรวะ โอ้ร้านแก๊สน่าจะมีนะ ขอหน่อยเถอะกระเป๋าอยากได้มากเลย สักใบ สักใบเถอะอยากได้มากโอ้โหตกใจนึกว่าอะไรขนลุกเลยเมื่อกี้ ไม่มีครับผม โอเคไม่มีไม่มีไม่มี ไอ้นี่ก็ไม่น่าจะมีฮะ โอ้ยเรามาผิดฮะผิดเกาะครับผมเอาไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมนะผมก็ใครชอบนะครับก็อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย Fighting เหรอ Fighting น่าจะวิ่งเร็วฮะ โอเคนะผมก็โอเคเมื่อกี้พี่ลองกด skill นิดนึงโอเคตอนนี้ก็มา up skill เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนเรามาดู เราจะไป นี่ฮะอันนี้เรามาอย่าง ไม่รู้นะครับผมแต่เรามานี้แล้ว นี่เรามานี้แล้วใช่ปะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมาเล่นมาอีกทีนะอุ้ยมีเรือด้วย เดี๋ยวเราไปตรงนี้เหมือนกันนะผมแต่ part หน้าเดี๋ยวเราไปตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ว่าจะไปฤดูหนาวไปตรงนี้หน่อยนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะไว้เจอในคลิปหน้าครับผมใครชอบก็กดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้แน่นอนครับผมมาครับ <laughs> ตัดล้อคชามาเดี๋ยวโดนด่าโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย